อะไรคือสิ่งที่แยกผู้ปฏิบัติงานที่ดีออกจากคนที่เป็นผู้นำที่ดีครับ สวัสดีครับ ผมเทมส์เจ้าของเพจ thinkต่าง และนี่คือ สองศูนย์ห้าศูนย์ Podcast ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ สองศูนย์ห้าศูนย์ Podcast นะครับ Podcast ที่จะช่วยคุณหรือคนและสร้างตัวตนขึ้นมาใหม่ให้พร้อมสำหรับการทำงานในโลกอนาคตครับ วันนี้อยู่กับเทมส์เหมือนเดิมนะครับ ผู้เขียนหนังสือเมื่อการทำงานหนักไม่ใช่คำตอบของความก้าวหน้านั่นเองนะฮะ หายกันไปหนึ่งอาทิตย์นะครับ เป็นโควิดนะ ได้ของกลับมาจาก ไปสิงคโปร์มานะครับ ช่วงสงกรานต์เนาะ แล้วก็ปรากฏว่าโหกลับมาปุ๊บเนี่ยไข้ขึ้นเลยนะครับ วันสุดท้ายก่อนที่จะกลับอยู่ที่สนามบินเนี่ยก็รู้สึกเออครั่นเนื้อครั่นตัวขึ้นมานะ ปรากฏว่ากลับมาปุ๊บ ตรวจติดเลยนะฮะ ชัดเจนเลยสองขีดนะครับ ก็เลยหายไปหนึ่งอาทิตย์เนาะ ได้ ตอนนี้ก็จริงๆหายแล้วนะครับ แต่ว่าเสียงก็ยังอาจจะแบบมีอู้อี้อู้อี้อยู่บ้างนะ แล้วก็มีน้ำมูกอยู่บ้าง อาจจะทำให้วันนี้อาจจะขอโทษด้วยถ้าเสียงอาจจะแบบประหลาดประหลาดนิดนึงนะทุกคน แต่ว่าโอเคนะครับ ก็เรากลับมาสู่ สองศูนย์ห้าศูนย์ Podcast กันนะครับ วันนี้เรื่องที่จะมาเล่าให้ฟังอาจจะเป็นเรื่องที่ไม่ได้มี บทความอะไรมารองรับเนาะ แบบจริงจังขนาดที่เรา ทำเป็นปกติ หรือว่าไม่ได้เอาจากหนังสือใดๆมา แต่เอาเป็นประสบการณ์มาเล่านะครับ อยากให้มันเป็นเรื่องของการพูดคุยเชิงประสบการณ์มากขึ้น เชิงความเข้าใจ เชิงที่ตัวเองได้เรียนรู้มากขึ้น นะครับ จริงๆเรื่องที่อยากจะมาเล่าให้ฟังเนี่ย เพราะว่า รู้สึกว่าในช่วง การทำงานตลอดชีวิตการทำงานที่ผ่านมานะครับ คนคนหนึ่งเนี่ยแน่นอนมันต้องมีการเติบโตนะฮะ เราเริ่มจากเวลาเข้าสู่การทำงานใหม่ๆเนี่ย ทุกคนอาจจะเป็นแค่ผู้ปฏิบัติงานใช่ไหมครับ แล้วเราก็ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีจนได้รับการโปรโมทอะไรขึ้นมาต่างๆเนาะ จนกระทั่งวันหนึ่งนะครับ ไม่ว่าใครก็แล้วแต่เนาะ ทุกคนอาจจะได้รับโอกาสให้กลายมาเป็นผู้นำนะครับ ประเด็นอยู่ตรงนี้ครับว่า เออ คุณรู้ไหมว่าการที่เราเป็นผู้ปฏิบัติงานที่ดีเนี่ย กับการที่เรากลายมาเป็นผู้นำเนี่ย มันมีสิ่งที่มันแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยนะทุกคน คือต่อให้เราจะได้รับตำแหน่งแล้วเราเป็นผู้นำนะครับ แต่ว่าบางทีเนี่ยเราอาจจะไม่ใช่ผู้นำที่ดีก็ได้นะ เราอาจจะยังเป็นแค่ผู้ปฏิบัติงานที่ดีอยู่ต่อให้มีตำแหน่งแล้วก็ตามนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ครับอยากจะเอาประสบการณ์ที่ได้เคยพบเจอได้ทำมาแล้วกันเนาะมาแบ่งปันเล่าสู่กันฟังนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นบทเรียนที่ทำให้บางทีเรานึกออกอะว่าเฮ้ยอะไรคือสิ่งที่เราสามารถพัฒนาตัวเองได้ได้อีก หรือว่าปรับปรุงได้อีก ถ้าเราอยากจะกลายเป็นผู้นำคนที่ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็จริงๆย้อนกลับไปจำได้ว่าตอนที่ตัวเอง อันนี้อาจจะแชร์เป็นมุมของเทมเองแล้วกัน ตอนที่เริ่มขึ้นมาเป็นผู้นำใหม่ๆเนี่ย มันมีความขัดแย้งหนึ่งทุกคนในตัวเทมเองเลย ซึ่งเทมว่ามันเป็นความขัดแย้งที่ <tsk> มันแบบ หื ขัดแย้งกันอยู่ในตัวเองแบบสูงมากๆ ซึ่งความขัดแย้งนี้นะครับ เป็นความขัดแย้งที่ทุกคนนะ ที่เติบโตจากการเป็นคนทำงานเนี่ย ลงมือทำเองเนี่ย มาเป็นผู้นำนะครับ จะต้องเจอ ความขัดแย้งที่ว่ามันคือความขัดแย้งที่เราจะต้องยอมรับให้ได้อะครับ ว่างานที่ทีมของเราทำนะครับ จะไม่มีทางได้ดั่งใจตัวเรา เนาะ ไม่มีทางได้เหมือนกับที่เราลงมือทำเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่ๆ นี่คือความขัดแย้งที่มันเกิดขึ้นในใจทุกคน คือเราจะขัดแย้งตรงนี้ว่าเรารู้ว่างานที่ดีในความหมายของเราอะ <coughs> มันคืออะไรถูกไหม มันมีหน้าตาเป็นยังไง มันต้องแบบ อื้อหือ มีรายละเอียดเป็นยังไง มันต้องมีกรอบความคิดยังไง มีการเล่า storytelling ยังไงใช่ไหมครับ ซึ่งผมเชื่อว่าทุกคนมี มีภาพ ในหัวของตัวเองว่างานที่ดีของทุกคนเป็นยังไงเนาะ ในบริบทที่ทุกคนเจอ ประเด็นคือว่า อืม พอเราขึ้นมาเป็นหัวหน้าเนี่ย เราไม่ได้เป็นคนทำเองอะทุกคน เออ เพราะฉะนั้นมันจะเป็นไปได้ไงนะ ที่เราจะ เอ่อ ทำให้เขาเรียกอะไรอะ เรา เรา เราคาดหวังว่าเราจะได้งานทุกอย่างแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนในแบบที่เราลงมือทำเอง นะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ทุกคนต้องเจอ แล้วก็ต้องยอมรับกับความไม่เป็นไปดั่งใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้ได้นะ นี่คือความขัดแย้งที่สำคัญมากๆ ที่ทุกคนจะต้องก้าวข้ามผ่านมันไปให้ได้เวลาก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำคน ทำไมเรื่องนี้ถึงสำคัญนะครับ เทมเล่าให้ฟังแบบนี้ครับทุกคน เอาเคสนี้ก่อนเลยว่าถ้าทำไม่ได้นะ ถ้าเราทำเรื่องนี้ไม่ได้ เรายอมปล่อยเรื่องนี้ไม่ได้เนี่ย มันจะกลายเป็นไง มันจะกลายเป็นว่าเราเนี่ยจะกลายเป็นคนที่ลงมือทำเรื่องต่างๆ เองเหมือนเดิมเลยทุกคน เออ นะครับ แล้วเราเป็นหัวหน้าคนยังไงนะ เราไปทำเองอย่างเงี้ย ถูกไหมฮะ หรือว่า ถ้าเราทำไม่ได้นะครับ เราโอ้โหข่มใจเรื่องนี้ไม่ได้จริงเนี่ย เรามักจะกลายเป็นหัวหน้าที่เขาเรียกว่า micro manager เนาะ หรือ micro manage ใช่ไหมครับ คอยสั่งการ command อะไรไม่รู้ที่มันจุกจิกอะนะ มีคอมเมนต์ในงานทุกอย่างแบบละเอียดมากๆนะครับ เพื่ออะไรฮะ เพื่อให้ทุกอย่างงานออกมาทุกอย่างมันเป็นไปตามที่ใจเราต้องการให้ได้ นะครับ เวลาเราทำเรื่องแบบนี้ครับ สุดท้ายครับทุกคน ทีมเรานี่แหละจะมีปัญหาในการทำงานร่วมกับตัวเรา เพราะอะไร เพราะว่าเราเล่นไม่ถูกบทบาทครับ การที่เราไม่ยอมปล่อยมือจากความต้องการที่จะทำให้ผลลัพธ์เป็นไปอย่างที่ใจเราคาดหวังเลยนะครับ มันทำให้ศักยภาพของทีมเนี่ยไม่ถูกพัฒนานะ ถูกตีกรอบนะครับ กรอบที่ว่าคือกรอบอะไร ก็กรอบความคิดของเรานะว่านี่คือสิ่งที่ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกคนต้องทำตามสิ่งที่เราพูดเท่านั้นอย่างเงี้ยนะครับ นี่คือกรอบที่มันถูกตีขึ้นมา ซึ่งทำให้ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยทีมงานเองนี่แหละของพวกเราเองนี่แหละนะครับ จะไม่สามารถสร้างงานที่มันใหญ่ขึ้นกว่าเดิมได้ นะ เมื่อเราสร้าง เมื่อทีมงานสร้างงานที่ใหญ่ขึ้นกว่าเดิมไม่ได้ Organize ก็ไม่โตครับทุกคน หน่วยงานเราก็ไม่โตนะ ขยายไม่ได้ เพราะคนเราไม่โตไง คนเราไม่เก่งขึ้น คนเราทำได้แต่ตามสิ่งที่เราบอกเท่านั้นใช่ไหมครับ พอคนไม่โตไม่พัฒ- ไม่ได้พัฒนาตัวเองเนาะ ก็ไม่มีใครอยากอยู่นะครับ สิ่งสำคัญที่ทำให้คนทำงานสักคนหนึ่งเนี่ย เขารู้สึกว่างานของเขามีคุณค่ามันคือเรื่องของ mastery เนาะ ก็คือการที่เขาจะต้องเก่งขึ้นนะ มีความรู้มากขึ้น มีทักษะมากขึ้นในสิ่งที่เขาทำ ได้รับการพัฒนาตัวเองนะครับ ซึ่งหัวหน้านี่แหละก็เป็นคนที่สำคัญมากที่จะทำให้มันเกิดว่าการพัฒนาตัวเองมันเกิดขึ้นได้จริงหรือเปล่า หรือว่าแค่รับคำสั่งไม่ได้ถูกให้ฝึกคิดอะไรใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นมันจะส่งผลต่อเรื่องของ mastery เรื่องเนี้ยโดยตรงเลยนะครับ จะเห็นว่าปัญหาทุกอย่างนะที่เทมได้พูดไปเนี่ยนะครับ มันจะกลับมาที่เรื่องของความขัดแย้งในตัวเองนะที่เทมได้พูดถึงเนี่ยข้อนี้เสมอเลยนะครับ ซึ่งต้นทางของปัญหาเรื่องนี้มันอยู่ที่อะไรรู้ไหมฮะ มันอยู่ที่ trust นะทุกคน มันอยู่ที่ความเชื่อใจระหว่างกันและกัน ระหว่างหัวหน้าและทีมงานนะครับ คราวนี้อยากจะชวนคุยว่า เอ้า แล้วเราจะทำยังไงอ่ะ เพื่อจะแก้ประเด็นเรื่องนี้ให้ได้นะครับ เทมว่าสิ่งที่เราพอจะทำได้เพื่อสร้าง trust ระหว่างกันและกันเนี่ย ก็คือเราว่าต้อง เทมว่ามันต้องค่อยๆขยับเข้าหากันนะทุกคนนะ เราเนี่ยในฐานะหัวหน้างานก็ต้องสอนงานคนถูกไหมครับ คนทีมงานของเรานะก็อาจจะต้องลองทำตาม เอ่อ ลองทำดูนะในสไตล์ของเราด้วยในสไตล์ของทีมงานด้วยเอามาผสมปนกัน เราก็จะเรียนรู้เข้าใจกันมากขึ้นว่า อ้าว โอเค หัวหน้าเราสไตล์นี้นะ ทีมงานเราสไตล์นี้นะ นะครับ หัวหน้าก็แชร์ว่า เอ้ย ฉันมีวิธีคิดแบบนี้อย่างงู้นอย่างนี้นะ อ่ะ เธอคิดยังไง ทีมงานก็แชร์กันว่าทีมงานคิดยังไง เพราะฉะนั้นนะครับ จริงๆแล้วมันคือการค่อยๆปรับตัวเนาะ ปรับสไตล์เข้าหากันและกันนะครับ ซึ่งตัวผู้นำเองนี่แหละนะ ที่ต้องเอาตัวเข้าไปหาทีมงานแต่ละคนนะครับ แล้วก็เทมว่าเมื่อความเชื่อใจมากขึ้นนะนะ ความเชื่อใจมันจะ มันจะส่งผล เอ่อ มันจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อเราได้รับการพิสูจน์ถูกไหมครับว่าทีมงานใครมีศักยภาพมากน้อยขนาดไหน มีระดับความเป็นผู้นำที่ดีมากน้อยขนาดไหน เราปล่อยมือได้มากขนาดไหน ถูกไหมฮะ ซึ่งเราก็จะค่อยๆปล่อยมือคนเนี่ย ทีมงานของเราเนี่ยไปเรื่อยๆเนาะ ตามระดับของ trust ที่เรามีต่อกันและกัน ใครเชื่อใจเยอะก็ปล่อยมือเยอะนะครับ ใครมีสิ่งที่ต้องปรับปรุงนะ ต้องพัฒนา อยากให้เขาเก่งขึ้นอีก ฟูมฟักได้มากขึ้นอีก แล้วก็ดูแลเขาเป็นพิเศษ แล้วก็พอถึงในระดับที่โอเคมากขึ้น ก็ค่อยปล่อยมือมากขึ้น ให้งานที่ใหญ่ขึ้น ได้ลองทำอะไรที่มันใหญ่ขึ้นนะครับ นี่คือเรื่องของการสร้าง trust เข้าสู่กันและกันเนาะ ซึ่งตัวหัวหน้าเองเนี่ยต้องเป็นคนที่เริ่มทำเรื่องนี้นะครับ เพราะว่าคุณต้องไม่ลืมนะว่าตัวคุณเองเนี่ยเป็นคนที่กำหนดโทนของทีมเลยนะ โทนของการทำงาน โทนของ อ่า culture นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลที่มันเกิดขึ้นเนี่ย ถ้าเราไม่ใช่คนเริ่มทำเรื่องนี้ก่อนเนาะ ไม่ใช่คนเปิดใจเข้าหาคนก่อนเนี่ย คุณอย่าได้คาดหวังว่าทีมจะมากล้าคุยกับคุณเลยนะครับ เพราะฉะนั้นต้องกลับมาเริ่มที่ตัวเราก่อนเสมอ ทั้งหมดที่เล่ามานี้นะครับ ถือว่ามันคือการปรับระดับของความเชื่อใจต่อกันและกันน่ะไปเรื่อยๆนะครับ เป็นกระบวนการปรับระดับความเชื่อใจของกันและกันไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งระดับความเชื่อใจจะเกิดขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆได้ ก็ต้องเกิดจากการที่คุณก็ต้องคอยพัฒนาคนไปเรื่อยๆเหมือนกันนะครับ จนสุดท้ายเนี่ยเราถึงจะพบว่าทีมงานแต่ละคนเนี่ยทำได้ดีนะ และในท้ายสุดอาจจะทำได้ดีกว่าที่เราคาดหวังไว้เสียอีกนะครับ มากกว่ากรอบที่เราเคยคิดว่าเนี่ยคือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในแบบของเรา ในแบบที่ดีที่เราคิดว่าดีแล้วนะครับ คนอื่นอาจจะทำได้ดีกว่าที่เราคิดได้มากกว่านั้นอีก ยิ่งรวมกันหลายแรงหลายคนนะครับ เห็นว่าผลงานมันออกมา beyond กว่าที่เราคิดไว้เยอะเลยนะ ซึ่งพูดทั้งหมดตรงนี้นะครับ เหมือนง่ายเลยเนาะนะ เล่าเป็นเหตุเป็นผลนะครับ แต่ว่าจริงๆทำยากมากเนาะ คือมันต้องอาศัยความอดทน ต้องอาศัยเวลาครับแน่ๆ ในสิ่งที่ต้องเราต้องยอมให้นะ ให้กันและกันนะครับ เพื่อเอาชนะความขัดแย้งตรงเนี้ยที่จะต้องยอมรับความขัดแย้งที่เราจะต้องยอมรับว่างานที่ทีมจะทำเนี่ยจะไม่มีทางได้ดังใจตัวเราเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่ๆ ไม่มีทางได้เหมือนกับที่เราลงมือทำเองแน่ๆนะครับ นี่คือสิ่งที่เราต้องผ่านมันไปให้ได้นะครับ แต่ว่านี่แหละคือสิ่งที่จะเป็นจุดตายครับทุกคนที่จะวัดว่าเราจะเป็นผู้นำที่ดีได้ด้วยนะ หรือว่าเราจะเป็นได้แค่ performer หรือว่าเป็นคนลงมือทำที่ดีได้แค่นั้นเองนะครับ นี่คือจุดสำคัญจุดตายจุดหนึ่ง ซึ่งถือว่าเป็นความขัดแย้งในตัวเองนะ ที่ทุกคนเพิ่งปรับระดับขึ้นมาเนี่ย หรือว่าได้อยู่ดีกลายมาเป็นหัวหน้าคนเนี่ย คุณต้องก้าวข้ามผ่านเรื่องนี้ไปให้ได้นะครับ ก็หวังว่าบทเรียนวันนี้ที่เอามาเล่าสู่กันฟังเนาะจะเป็นประโยชน์นะครับ ถ้าชอบนะ ให้เอาประสบการณ์นะ เอาบทเรียนเหล่านี้มาเล่าให้ฟังโดยที่ไม่ได้อ้างอิงจากบทความอะไรจริงจัง หรือว่าบทความจากโอ้โหอะไรที่มันดูแล้วแบบ Harvard อะไรขนาดนั้นอย่างเงี้ยนะ หรือว่า McKinsey อะไรขนาดนั้นนะครับ เอาแบบประสบการณ์ชิลๆอย่างเงี้ยมานั่งคุยกันนะครับ ถ้าชอบก็คอมเมนต์บอกกันไว้ได้นะครับ ทุกคน แล้วก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะ ยังไงใครชอบก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามพอดแคสต์กันไว้ด้วยนะครับ เทมจะเอาบทเลือกเรื่องดีๆแบบนี้นะ มาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆฟังนะครับ ทุกๆเช้าวันจันทร์ หกโมงครึ่งนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ก่อนจะจากกันไปเหมือนเดิมครับ ฝากหนังสือของตัวเองครับ เมื่อการทำงานหนักไม่ใช่คำตอบของความก้าวหน้านะครับ สามารถหาได้ที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วไปครับ ไม่ว่าจะเป็น เซียร์บุ๊ก นายอิน Kinokuniya และ B ทู เอส ครับ เทมเชื่อเหลือเกินว่าหนังสือเล่มนี้จะเป็นหนังสือที่ช่วยกอบกู้ความสุขในการทำงานของทุกคนให้กลับมานะครับ จะได้ไม่เป็นบ้าจากการทำงานที่ผิดวิธีนั่นเองนะครับ วันนี้ไว้ประมาณนี้ครับทุกคน เดี๋ยวไว้เราเจอกันใหม่ในครั้งถัดไปครับ สุดท้ายเหมือนเดิมขอให้ความสุขในการทำงานและความสำเร็จในแบบที่ต้องการเป็นของพวกคุณทุกคนครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ